สวัสดีครับปี Action Gear นะครับผมครั้งนี้ก็จะมาแนะนำในส่วนของ Angle Foregrip นะหรือว่า grip มือแบบเฉียงนั่นเองนะครับผม จาก MAGPUL ทั้งคู่นะครับผมในรุ่น AFG และ M-lok AFG นะครับสำหรับในรุ่น AFG ทั่วไปนะผมก็จะเห็นได้ว่ามันออกแบบมาสำหรับใช้งานกับรางแบบPicatinny Rail แบบนี้นะครับผมสามารถติดตั้งลงไปได้เลยนะจะเห็นได้ว่าขนาดใหญ่แบบเต็มไม้เต็มมือจับถนัดนะผมมีจุดหยุดมือด้านหน้านะผมมีติ่ง เกี่ยวด้านหลังนะผม แต่ถ้าคนไม่ชอบติ่งตัวนี้เราสามารถเอาออกได้แล้วก็เปลี่ยนเป็นแบบแผ่นเรียบๆแบบนี้นะครับผมแล้วแต่คนถนัดเลยนะครับผม ในส่วนของ M-lok AFG เนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามันมีขนาดเล็กกว่านะครับผมมีขนาดเล็กกว่า AFG ปกติค่อนข้างพอสมควรเลยนะครับผม MAGPUL ชอบ อะไรที่เป็น M-lok เนี่ยเขาจะย่อมินิมอลลงมา หน่อยนึงนะครับผมก็จะเห็นได้ว่าแต่ว่าก็ยังจับถนัดอยู่นะผมจับ ถ้าว่าจับก็จับพอดีมือพอดีใช้นะสำหรับ รางที่เป็นลักษณะแบบ M-lok แบบนี้นะผมเราสามารถ ติดตั้งลงไปนะครับผม ตั้งลงไปได้เลยนะครับผม ทำให้ จับ grip หน้าในเชิงแบบ C grip นะครับผม ได้ถนัดมากยิ่งขึ้นนะฮะก็เรียกได้ว่าลงกับราง M-lok ได้พอดีเป๊ะเลยนะครับผมตัวนี้ โอเค อันนี้ก็เป็นคลิปเปรียบเทียบสั้นๆง่ายๆนะสำหรับคนที่กำลังมองหาคลิปมือแบบเฉียงไว้ใช้งานนะครับผม เผื่อว่าจะใช้งานกับให้มันตรงกับระบบรางหน้าที่ตัวเองใช้อยู่เนี่ยให้เลือกแบบไหนนะใครที่สงสัยก็สามารถ สอบถามมาได้ทางคอมเมนต์นะหรือว่าสนใจสั่งซื้อก็สามารถติดต่อมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ActiongearAsia นะครับหรือว่าทาง LINE @ActionGear